Hi สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Channel Specialz Gz คนชื่อเกมที่ชอบเล่นเกมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม อาร์ โอ ซี Ragnarok Online Classic นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับพาเพื่อนๆไปทัวร์แผนที่ที่คูณ monster ทั้งหมด ห้า แผนที่ด้วยกันนะครับ จะมีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ จุดแรกเดี๋ยวผมพาไปง่ายๆเลยเป็น map แรกก็คือ map Orc Village นั่นเองนะครับ หรือแผนที่หมู่บ้านออคนั่นเองนะครับ ไปจาก คาฟ้าที่พอนเทล่าได้เลยครับว้าไปเลยนี่ครับ นี่คือแผนที่ ที่คูณ monster เป็นแผนที่แรกนะครับผมก็เป็นช่วงเลเวล ห้าสิบ เป็นต้นไปนะครับ แต่ว่ามันจะมีแผนที่ที่เก็บเลเวลก่อนหน้านี้ก็คือแผนที่มูก้าหรือหนอนดินนั่นเอง เดี๋ยวผมจะพาไปแต่ว่าตอนนี้มอล็อกเต็มนั่นเองนะครับ ผมก็เลยพามาที่ออกก่อนนะครับผมเป็นแผนที่ที่คูณ monster เป็นจำนวนเวลาทั้งสิ้น หก วันนั่นเองนะครับ หลังจากที่อัปเดตนะครับ เรามาดูกันว่ามอนเยอะขึ้นขนาดไหนนะครับ เป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน อยู่กันเป็นครอบครัวเลยครับ อย่างกับบอส เอ็ม วี พี ดูดิเต็มไปหมดเลยเห็นไหม พึบพับครับผม ลากมาแล้วแม็กนัมเบก อีกทีหนึ่ง เออเรียบร้อยครับ นี่คือแผนที่ของ monster คูณสองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนจะยังเยอะอยู่ไหมโอ้โหเห็นไหมแต่ออกเยอะจริงๆครับ อยู่กับเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ ผัวเมียเลย นี่ครับ ก็ยังมีคนเก็บเลเวลอยู่นะครับ หลีกหนีจาก ช่วงเอ่อ host หรือหนอนดินนั่นเองนะครับ เห็นไหมก็ยังเยอะอยู่ครับ มอนคูณสองนะครับ วันนี้ผมจะมาพาทัวร์เลยแหละ โอ้โหเป็นครับ อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นครอบครัวเลยครับผม มาเป็นแก๊งครับ อืมแม็กนัมไป นะก็มีพีทมาบงมาบูเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่าง แต่แค่คนอาจจะน้อยหน่อยนะครับ เพราะมันยังไม่ค่อยฮิต มันไปฮิตที่ไอ้มูก้ากับโฮสแล้วไปที่แซนแมนเลยไง นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ จุดแรกก็ประมาณนี้นะครับผม จุดที่สองจะเป็นกิฟเฟนเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปกิฟเฟนเลยครับผม อ่ะ อันนี้นิดนึงนะครับ พอดีช่วงนี้มีมอนคูณสอง เขาก็เลยเพิ่ม เอ็น พี ซี ใหม่มาเป็น Medical Service นี่ครับ เขาจะอยู่ข้างๆคาฟ้านะครับ เป็นคุณหมอที่เป็นแพทย์ฉุกเฉินนั่นเองนะครับ สามารถรับบริการได้ราคา ห้าพัน เซนี่นั่นเองนะครับ สิ่งที่ได้จาก การเสียเงินไปแล้วก็คือ การฮิวเลือดจนเต็ม mana จนเต็ม พร้อมกับได้ buff Magnificat ก็คือเร่ง เอส พี ของพีทนะครับ Angelus เลเวลสิบ Magnificat นี่เป็นเลเวลห้า คือเลเวลสูงสุดนะครับ Agi Blessing นั่นเองนะครับ ห้าพัน บาทเพิ่มเลือดทุกอย่าง แถมได้ buff ด้วย คุ้มครับผม จุดที่สองเดี๋ยวผมพาไปเป็นจุดมังกรนั่นเองนะครับผมเอาละครับถึงแล้วมันคือแผนที่เปอร์ตี้นั่นเองครับ อันนี้คือแผนที่ที่คูณมอนเป็นแผนที่ที่สองนั่นเองนะครับนี่ครับเห็นนะจะอยู่เป็นดงเลยครับมังกรนั่นเองนะครับอ้าวลุยเออขอซะหน่อยเอา buff มาแล้วเออแทงไปครับแทงไปก็อันนี้นะครับเป็นแผนที่ที่สองคูณ monster คูณสองนั่นเองนะครับทำไมเขาถึงคูณแบบนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงมาคูณแบบนี้ซึ่งคนมันไม่ค่อยมาแผนที่นี้กันทำไมถึงคูณแผนที่นี้ล่ะอ่ะประมาณนี้แผนที่ที่สองต่อไปเป็นแผนที่ที่สามนั่นเองนะครับแผนที่ที่สามเนี่ยกิฟเฟนเหมือนเดิมครับอันนี้เราจะไปแผนที่ Orc Dungeon ก่อนนะครับเป็น Orc Dungeon ของนากานั่นเองนะครับเราจะไปดูว่าคนเยอะขนาดไหนนั่นเองนะครับขอขอเอาวิ่งก่อนนะครับต้องใช้วิ่งเยอะเลยแหละมาวิ่งเอามาให้หมดเลยไปครับ warp ไปนากาได้เลยครับอันเดอร์บลันแผนที่ที่สามนั่นเองนะครับดันออกนั่นเองครับหรือที่เขาเรียกง่ายๆว่าดันออกนั่นเองครับไปวิ่งเลย เอ บี กำลังจะหมดสินะอืมขอบคุณลืมซื้อ buff มาด้วยปะโถเอ้ยอ่า warp บนครับผมไปทางนากาก่อนนะครับมา Naga แล้วครับผมนี่คือ Naga จุดที่เราจะโอ้โหขอสักหน่อยเถอะเห็นแล้วคันมือแล้วเกินน่ะเออคันมือแล้วเกินไปครับทะลุไปแล้วลงล่างอีกแผนที่หนึ่งที่ monster คูณสองนั่นเองนะครับผมเขาก็จะลากกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนและมาทิ้งระเบิดตุ้ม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 ตรงนี้นะครับเรามาวิ่งดูกันดีกว่าครับว่ามันคูณสองยังไงอืมหนาแน่นครับกดเอ็นดูไปก่อนเออตีมันเพื่อนอ่านี่ครับเขาก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับผมเอออ่ะเราก็ถือโอกาสลากให้เขาเลยโอเคเยี่ยมเลยนี่ครับพึบพับเต็มไปหมดเลยเออมาขอหิ้วหน่อยขอบคุณเออนั่นแหละเต็มไปหมดเลยครับขอฮิ้วหน่อยครับอืมเห็นไหมเขาก็ Knight กับ Crusader ก็จะมีหน้าที่ลากมอนมาครับผมนะเยอะๆเลยครับแน่นๆกันเลยทีเดียวอันเดอร์บลัน dungeon สองนั่นเองนะครับผม เอาละอันนี้คือแผนที่ที่สามแล้วนะครับ แผนที่ที่สี่กับแผนที่ที่ห้าเนี่ย ต้องเข้ามอล็อกให้ได้ก่อนแล้วมันจะไปต่อได้นะครับผม เออ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ dungeon ไฮออกนั่นเองนะครับ คนก็ยังหนาตาอยู่นะครับ คนก็ยังหนาตามอนก็หนาตาเช่นกันนะครับผม อืมนะเต็มไปหมดเลย มาครับ เราไปลุ้นแผนที่ที่สี่กับแผนที่ที่ห้ากันดีกว่าครับว่าเราจะวาร์ปไปได้หรือเปล่า เออ มันต้องผ่านแผนที่นั้นไปไง เออ มันต้องมอไปมอล็อกไง มันถึงจะวาร์ปได้ วาร์ปครับผม มอล็อก เรามีตัววาร์ปอยู่ หกสิบ อัน มอล็อก ตันเต็ม ขอบคุณ เดี๋ยวตัดไปที่เราตอนไปมอล็อกได้เลยดีกว่านะครับผม อ่ะ
Two thousand years later.
โอเคครับ เรามามอล็อกได้แล้วครับ โอ้โห กว่าจะมาได้ หัวจะปวดครับผม มอเต็มรัวๆแล้วนะครับ แผนที่ที่สี่ก็คือ map Host นั่นเองครับผม แผนที่นี้เป็นช่วงแผนที่ที่เก็บเลเวลช่วงแรกๆเลยนะครับ ช่วงแรกๆเลยประมาณ ยี่สิบสามสิบ ก็มาตรงนี้ได้เลยครับ นี่ครับ สามสิบห้า บวกนู่นนี่นั่นครับ จุดที่เราตีก็คือมูก้ากับโฮสนั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมก็ สามสิบเจ็ด ยี่สิบห้า เขาก็มากันแล้วนะครับผม อ่านี่ครับ แผนที่นี้ monster คูณสองให้นะครับ แผนที่ที่สี่จ้า ใครจะมาเวลใหม่ก็อันนี้ครับ นักดาบ อื้อหือสุลต่านดีๆนี่เองคนเนี้ย นี่ครับ monster คูณสองนะครับ ตีกันให้ยับ ตีกันให้มันครับ มีทุกอย่างให้เลือกสรรครับผม แผนที่ที่สี่ตรงนี้นะครับ อ่า แผนที่ที่สี่ครับ โฮสนั่นเองนะครับ มอนยังเยอะ คนก็เยอะเช่นกันนะครับ แต่เป็นช่วงเลเวลแรกๆนะครับผมนะ ตรงนี้ก็ยังมี เอ่อ ภาพ อารยธรรมโบราณ
<laughs> Yeah, boy.
ในการตายกับไม้ผีอยู่นะครับนี่ครับนะก็มาเก็บเลเวลกันได้ครับ ช่วงนี้ยังมี อี เอ็กซ์ พี คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้อยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีครับ Battle Manual เจ็ดสิบห้า ด้วยครับ Battle Manual เจ็ดสิบห้า คืออะไร เป็น อี เอ็กซ์ พี ที่กดใช้แล้วมากกว่าเดิมอีก ยี่สิบห้า หน่วยนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้คือเราใช้ Field Manual นั่นเองครับ Field Manual คือ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าในกรณีเราซื้อ Battle Manual เจ็ดสิบห้า เนี่ย กดใช้หนึ่งครั้งจะเพิ่มทั้ง อี เอ็กซ์ พี และ Job เลยนะครับ จะเพิ่มสองอย่างในอันเดียวเลยนะครับ จัดว่าคุ้มนะครับ ราคา เก้าสิบเก้า บาท สามารถซื้อได้บัญชีละ สิบ ชิ้นน่ะ ฟิกเลยก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับ เก็บเลเวลกันได้นะครับ หก วันนี้ยาวๆครับ ต่อไปเราจะเป็นแผนที่สุดท้ายกันแล้วนะครับผม เรากลับไปที่ พอนเทล่าก่อนเลย จุดนี้ เราจะต้องไปแมวน้ำนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะซื้อวาร์ปไปแมวน้ำครับ แมวน้ำจ้า ราคา สี่พัน นะครับ วาร์ปช่วงนี้นะ อ่า แมวน้ำจ้า อ่า buff ให้ด้วย buff ให้ด้วยขอบพระคุณครับ อ่า เรียบร้อยขอบพระคุณครับผม โคโมโด โอ้โห คนให้พึบครับ แผนที่นี้ผมเคยอยู่ตั้งแต่เลเวล หกสิบ กว่าจนถึงเลเวล แปดสิบแปด อ่ะ ผมเป็นนักดาบจิ้ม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 ถึงเลเวล หก แปดสิบแปด เลยนะครับ ผมอยู่ยาวๆเลยแผนแมวน้ำเนี่ย เมื่อก่อนจะเป็นแบบผมทำไอเรื่องเล่าตู้เย็นน้อยด้วยไง เขาก็จะเห็นว่าผมอยู่ที่นี่ยาวๆเลยครับผมเนี่ย แต่ที่นี้มอนคูณสองด้วยนะครับผมจะเขาจะคูณสองเฉพาะมอนที่อยู่โซนด้านล่างนี้นะครับ โซนด้านล่างนี้จะมีแมวน้ำนะครับผม จุดที่ถ้าเพื่อนๆมาเก็บแมวน้ำ ผมย้ำหลายรอบเลยก็คือ เอาลืมหยิบมาอีกประตู เออ มีใบคาฟ้า จุดที่เพื่อนๆต้องมีคืออันนี้ครับ ชุดใส่การ์ดซอสฟิตนั่นเองนะครับ เป็นชุดใส่การ์ดซอสฟิต เปลี่ยนชุดเกราะเป็นธาตุน้ำนั่นเองนะครับ นี่นะ เพื่อนๆต้องมีนะครับ ถ้าจะมาเก็บเลเวลกับแมวน้ำ ทำไมผมถึงแนะนำให้เพื่อนๆมีชุดซอสฟิตนั่นเหรอ เพราะแมวน้ำจะมี skill สอง skill skill แรกมีชื่อว่า Water Attribute ก็คือการโจมตีธาตุน้ำเลเวลห้าใส่ตัวละครนะครับผม ถ้าโดนทีจะ damage อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ในกรณีที่ไม่ใส่เสื้อเป็นธาตุน้ำนะครับ แต่ถ้าในกรณีใส่เสื้อเป็นธาตุน้ำจะอยู่ราวๆ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย damage นะครับ ลดไปได้เยอะ คือเราไม่ตายในในดอกเดียวแน่นอนครับ ส่วนอีก skill หนึ่งของมันก็คือเป็น skill multi-hit ครับ จะเป็นการโจมตี สอง ครั้งติดธาตุน้ำเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ใส่จะโดน damage ประมาณ เจ็ดร้อย สองฮิตประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ แต่ถ้าใส่จะเหลือ damage ประมาณ สามร้อย สองฮิตก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย อยู่ดีนั่นเองนะครับ เอ้ย สามร้อย สองฮิต หกร้อย เออ เออ สองฮิต สอง หกร้อย นะครับ ก็ถามว่าแรงไหมก็ยังแรงอยู่ แต่ว่าขยะของแมวน้ำค่อนข้างไปทางแพงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขยะกันครับ นี่คือขยะ เห็นไหม ขยะจะมีไซฟา แกลสเบส แล้วก็ซากอนนั่นเองนะครับ พร้อมกับเพเนเซียก็มี แล้วก็มีหินลมที่ drop จากนกขาเป๋ด้วยนะครับผม นี่แผนที่นี้ทำให้ผมเก็บเลเวลยาวๆเลย เพราะผมชอบแผนที่นี้มาก เพราะมันมี monster อีกตัวหนึ่งคือเป็นจิกโกหัวแดงก็คือ Mobster นั่นเองนะครับ เนี่ยผมก็จิ้ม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 อยู่ยาวๆเลยครับ มันจะ มี mobster เกิดนี่ไง mobster เกิดพอดีเลยเห็นไหม mobster เกิดการ์ดมันแพงมากครับการ์ดมันอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบกว่าล้านนั่นเองนะครับโอ้โหโคตรแพงเลยแต่ว่า เออการ์ดน่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง น่ะเพื่อนๆ เนาะอ่านี่ครับเนี่ยแมวน้ำเนี่ยตีธรรมดาเนี่ยผมไม่ได้ใส่เสื้อกันน้ำเมื่อกี้ผมโดน damage ห้าร้อยนั่นเองนะครับถ้าใส่เสื้อกันน้ำก็จะโดนลดลงมาหน่อยหนึ่งนะครับผมอ่ะอันนี้คือแผนที่ทั้งหมดนะครับของอ่ากิจกรรมที่คูณ monster นั่นเองนะครับยังไงเพื่อนๆยังไงชื่นชอบยังไงฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีคลิปใหม่ๆแบบนี้เดี๋ยวผมจะอัพลงมาเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นช่องน้องใหม่เนอะยังไงผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับห้าแผนที่ที่คูณ monster คูณสองนั่นเองนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย